สวัสดีเจ้า ช่องเหยินเป๋า Family เจ้า นี่เป็นเมนูตำซั่วตีนไก่เจ้า แต่นี่สาวเปาจะกินบ่ค่อยหลายเจ้า เพราะมันเผ็ดเยอะอยู่นะ สาวเปาจะกินอันนี้ก่อน เส้น วันนี้เส้นมันกอดกัน จะมันฮักกันแกวันนี้เส้นน่ะ มันบ่ยอมแตกจากกันเลยเจ้า มันกอดกันอยู่เนี่ย เป็นก้อนๆ เนี่ย เด็ดเจ้า เด็ด มาแต่เผ็ดเจ้า ใส่ถั่วดินด้วย มาเจ้า กินกับมะเขือส้มเจ้า เหมือนเกิดกันเนาะ นี่กินอย่างเนียมแต่ว่า รุดหมดเลย ตีนไก่เปื่อยดีมากเจ้า กลมนี่เลย
เดี๋ยวทิ่มตากันเลย
ลำเจ้า ดูกินยังไงมันเจ้า ลำขนาด ยกของก้อนเนี่ย เป็นก้อนๆ เนี่ย มันใหญ่กันเลย ของมักบ่เยิน กินกับพริก เอาแกงเดียว เอาไปไกลๆ กินบ่ได้
บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วมัน
ลำเจ้า ลำ หอม นี่ ผักชีฝรั่ง มันจะเริ่มเผ็ดละ เอาจ้อนมาจุ่มกินกันเจ้า เยี่ยมมาก บ้านเขาเจ้าฮ้องว่าหอมน้อยกะลัวเจ้า หอมน้อยกะลัว ออกเสียงว่าจะบ่ได้ละ มันต้องหาติ่งยังไงดู มันก็เต้ากันเนาะ อันนี้เจ้าใหญ่กว่า เราต้องผู้เสียสละกินติ่งยังไง
อืม
กินนะมากิน
เย็นอยู่ บรรยากาศมันเย็นครับ ลมพัดวีวีเลยตรงนี้ มาปั่นมาร่วมกันเป็นก้อนดีได้ป่ะเนี่ยเส้นก็ได้
ถ้ากินไปเนี่ยล้ำนะ สะบัดสะบัด ไม่อยากกินอันนี้ อันนี้ก็ ถั่วดิน ไอ้พริก
พริกหวานๆลูกชุบด้วยเนี่ย
ทำสบายเลยมันชุบ ล้ำเนาะ ล้ำก่อน เผ็ดมากจ้ะ อร่อย เผ็ดมากเลยอ่ะ
อากาศมันเย็นครับ
สองแก้นไว้ก็
โอเคครับ ประมาณจะได้ของ
อ่ะ ฉลอง
มา ชน
โอ้ย พริกเจ้าพริกติด ต้องเอาก่อน เอาไว้ละ เผ็ดแกเจ้า เป็นยัง
อืม อากาศมันเย็น
ลำเจ้าลำ
รูดเบิร์ดเลยปะเนี่ย บ่มันเนื้อครับ แก้ว
บ่ได้เหนียวบ่ได้แข็งเด้อ เผ็ดนะเจ้า ตัวไหวแล้วนะ ขึ้นมากเลยอ่ะ มันลำเต้นอ่ะ มันแค่ส้มจ้ะ ส้มมันก็เข้าเครื่องนี่ มันบ่มีสาบนั่นแหละเจ้าบ่มีสาบของมันแค่ส้มนั่นแหละเจ้า เดือดสเปากินที่จางนะ แต่เนี่ยพอใส่กับน้ำส้มแล้วมันก็ กบกินเจ้าก็เลยกินได้ ลำ ลำหนักเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ ลำก็ตะคืนแหม
ส้มกำลังดีครับมัน
มันต้มมันบานเจ้า พี่แก
พริกวะ
เบา โอ้
อ้าวเนี่ย คือบอกว่าพริก
เอาเชียงเลย ลำหนัก จุดเชียงเลยไปส้มกันล้ำกินพอ ร้องพอ ไก่ส้ม ร้องกินพอ ร้องพอไม่ที่ทราบ
เอามา
ร้องพอ ไงแล้ว
ยังไงแล้วนะ
ร้อง ร้อง กินได้ทุกอย่างแล้วน่ะต้องพอนะ เออมองนี่ กิน แล้วก็ลำ
บ่มัก
ลำ นี่ ง่ายอย่างน้ำนี่อย่างกับอาบน้ำนี่คุณดู ง่ายจริงๆว่ะ
นี่แหละกินข้าวกับอาบน้ำอารมณ์เดียวกันเลย สดชื่น <laughs> เป็นคนเหงื่อหน่อยอย่างนี้นะครับ
ลำอ่ะ
แซ่บขนาดครับ
ลำมากเลยเจ้าหมูว่าจะลำไปได้อะลำอ่ะ
หมูได้ปลาล่ำยังไง จะลืมตายยังไงไปเนี่ย เหงื่อเข้าตาแล้ว
จุดเลยไหม
ป้อนเนาะ
บ่ บ่ถนัดหรอก ไปแล้วกิน บ่ไหวแล้ว เผ็ด เผ็ดแต่นะ ใส่หยังกินหมดเนี่ย แล้วมันนั่น พริกนี่ก็หวาน สิเผ็ด หวานมาก เม็ดนั่นกินนี่เนาะ หวานจวบ
มีเป้าหมายทำลาย
ว้าย บ่สู้เจ้า บ่สู้
บ่เผ็ดเด้เนี่ย
บ่เผ็ดหรอก โอ้ย หน้าแดงไปได้ บ่เผ็ด
มันใส่มันฮ้อนเนาะ
มันลำแต๊นะเจ้า เขาบ่ลำลุกมาหลายคำแล้วนะ เพราะมันลำอ่ะ ที่อิ่มแล้วนะนี่ แต่ว่ามันลำอ่ะ
ตอร่อยเด็ด เผ็ดจากบางกะปิเลยครับ
คำหนึ่งจ้ะ
โอ้
สุดจัด ปลัดบอกเนาะ พริกเด้อ นี่สาวเปาจะกินเอง พริกจิมีละ สีส้มชิ้นหนึ่ง ไม่เหลือค่ะ เยี่ยมมาก
เย็นเนาะ
ขอบคุณนะเจ้าสำหรับการรับชมวันนี้เจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย